แล้วลูก
สงสัย
ต้องใส่อะไร
พ่อ
มันคงกินงูเข้าไปมันคงโต
ตลกมากเลยมันมองขึ้นข้างบนเหมือนตาเหล่
กิ้งก่ากินงูไม่ได้แต่งูจะกินกิ้งก่าลูก
พ่อดู
ค่ะค่ะ
สงสัยกินจิ้งจกเข้าไปมั้ง
ค่ะ อะไรกินจิ้ง
กินจิ้งจกจนหางมันยาว
หนูกินจิ้งจกเหรอ
ไม่ถึงกระป๋อง
เดี๋ยวพี่ลองดูให้มันสู้กับจิ้งจกได้
กระปอมกับกิ้ง กระปอมกับกิ้งก่าเหมือนกันไหม
เหมือนชัดเจน
<laughs> มันก็ตัวเดียวกันแหละลูก
แปลกๆเฮ้ยก้าอย่าส่งเสียงมันจะกินแบงไม้
มีแมงไม้เปล่า
มันกำลังจะกินแต่ก้าแต่มันมองหาอยู่เนี่ย
ถอยออกมาลูกถอยออกมา
ป้าชี้หนู
นั่นไงมันกินแล้วนะเรา
โอเคไหม
ไหนอ่ะ
นั่นมันกินไปแล้วเราก็ไม่ต้องฉีดยาฆ่าแมลงแล้วไงมันกินไปแล้ว
ใช่เรา
อ้าวมันหายไปไหนแล้วอ่ะ
เลี้ยงกิ้งก่ามันก็ฆ่าให้เรา
ถูกต้องมันก็กินแมลงไงลูก
อ้าวไหนอ่ะไหนแมงไม้
อยู่นั่นแหละมันกินไปแล้ว
มันกินไปเลย
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวก่อนพ่อ
ขา
สงสัยมันกินจิ้งจกทั้งตัวมั้ง ถึงหางมันยาวขึ้น
ค่ะค่ะ
ยาวมาก
แต่ก็คือทำไมถึงรังมันหายไปไหน
รังอะไรลูก
รังนี่ไง
ไม่
รังกิ้งก่า
กิ้งก่าไม่มีรัง
อ้าวแล้วมันทำอะไร
มันก็ไข่ตามพื้นดินนี่แหละ
แต่ไม่เห็นไข่สัก
มันไม่เห็นมันหรอก
เพราะไข่มันเล็กนิดเดียว
ถูกต้องค่ะ
เล็กเล็กเท่าฝุ่นน่ะ
นี่แหละลูกหลานไดโนเสาร์
ฮะ
ลูกหลานแรปเตอร์
เพราะมันมองหน้าหนู
แรปเตอร์อะไรอ่ะ
รู้จักแรปเตอร์ไหมแรปเตอร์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 
ด้วยแล้วมันก็
ไม่
แรปเตอร์
ขอดูรูป
รูปอะไรคะ
ดูเลยให้หนูถ่าย
พ่อถ่ายวิดีโออยู่
ไม่
จะร้องทำไมล่ะ
หนูอยากถ่าย
เดี๋ยวพ่อเก็บ
พ่ออยากกับกิ้งก่าใบไม้เลยมันมองอย่าง
ค่ะค่ะ
ตา
กราบสวยก่อนเดี๋ยวให้ดู
มันขึ้นข้างบนขึ้นข้างล่างอ่ะ
แน่ พ่อพูดไม่ฟังพ่อนะ
จับมัดสองเส้น